สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูฮันนี่อีกแล้วนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ เรียนรู้วัฒนธรรมนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูฮันนี่มีเรื่องเกี่ยวกับชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศอาเซียนกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันนั้น คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้นะคะ เด็กๆ เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลง เด็กๆ อย่าลืมลุกลุกขึ้นมา แล้วเต้นไปพร้อมๆกับเพลงเลยนะคะ
ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ อีกผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะสำเนียงสนอพาให้ไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ อีกผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะสำเนียงสนอพาให้ไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย
ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะไปแล้ว ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมเบนยิมประกอบเพลงจับใจค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับกิจกรรมเบนยิมในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมเบนยิมประกอบเพลงจับใจนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมลุกขึ้นและทำกิจกรรมเบนยิมไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมเบนยิมพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ จับหัวจับหูจับไหล่ จับไหล่จับหูจับหัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว เอามือจับหัวจับหูจับไหล่ หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่ จับแขนจับขาจับเข่า จับเข่าจับขาจับแขน จับใจส่งไปทั่วแดน จับใจส่งไปทั่วแดน เอามือจับแขนจับขาจับเข่า หมุนเข่าหมุนเข่าหมุนเข่า เด็กๆ อย่าลืมทำกิจกรรมเบนยิมบ่อยๆนะคะ เพราะว่ากิจกรรมเบนยิมนั้นจะช่วยไปพัฒนาสมองของเรานะคะเด็กๆ ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะและกิจกรรมเบนยิมไปแล้ว เด็กๆ คงจะมีความพร้อมที่จะเรียนรู้เนื้อหาในวันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เนื้อหาพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ เรื่องชุดแต่งกายประจำชาติ ชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศไทยนะคะ ผู้ชายใส่เสื้อพระราชทานนะคะ หรือเสื้อราชปะแตนนะคะ เด็กๆ สวมโจงกระเบน และสวมถุงน่องนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะ จะใส่ชุดไทยจักรีค่ะ เด็กๆ ห่มผ้าสบายเฉียงนะคะ แล้วก็นุ่งผ้าถุง หรือว่าผ้าไหมนั่นเองค่ะชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศสิงคโปร์นะคะ เรียกว่าชุดเกบายา ตัวเสื้อจะมีสีสันสดใสนะคะ เด็กๆ ปักฉลุเป็นลายลูกไม้ค่ะ ผู้หญิงนะคะจะนิยมสวมใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสค่ะ ส่วนผู้ชายนั้นจะสวมเป็นเสื้อแขนยาวคอจีนนะคะ และสวมกางเกงขายาวค่ะชุดแต่งกายประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ชุดของผู้ชายนะคะ จะเรียกว่าบารองตากาล็อกค่ะ ผู้ชายนั้นจะนุ่งกางเกงขายาวนะคะ เด็กๆ และสวมเสื้อที่มีปกคอตั้งสูงค่ะ ส่วนที่ปลายแขนเสื้อนั้น ที่ข้อมือก็จะปักลวดลายที่สวยงามไว้ค่ะ ส่วนชุดของผู้หญิงนะคะ จะเรียกว่าบาลินตากวักค่ะเด็กๆ ผู้หญิงนั้นจะนุ่งเป็นกระโปรงยาวนะคะ ใส่เสื้อคอกว้างแบบตะวันตกค่ะ แขนสั้นนะคะ และจับจีบยกตั้งขึ้นเหนือไหล่นะคะ คล้ายกับปีกผีเสื้อค่ะ ชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศเวียดนามนะคะ เรียกว่าชุดอ่าวหยายค่ะ มีลักษณะคล้ายชุดกี่เพ้าของประเทศจีนนะคะ ที่ประกอบไปด้วยชุดผ้าไหมนะคะ ที่พอดีตัวและสวมทับกับกางเกงขายาวเป็นตัวด้านในค่ะ ชุดแต่งกายของประจำชาติประเทศบรูไนนะคะ ผู้ชายเรียกว่าบาจูมาลายูนะคะ โดยจะแต่งกายด้วยเสื้อแขนยาว ตัวเสื้อยาวถึงหัวเข่านะคะ นุ่งกางเกงขายาวแล้วนุ่งสโรงค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะจะเรียกว่าบาจูกุรังค่ะเด็กๆ ผู้หญิงนะคะจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสนะคะ และจะต้องเป็นชุดนะคะที่คลุมร่างกายได้ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าค่ะ ชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศลาวนะคะ ผู้หญิงลาวจะนุ่งผ้าซิ่นและเสื้อแขนยาวทรงกระบอกนะคะ สำหรับผู้ชายมักจะแต่งกายแบบสากลนะคะ หรือนุ่งโจงกระเบนค่ะ สวมเสื้อชั้นนอกนะคะ และมีกระดุมเจ็ดเม็ดนะคะ คล้ายกับเสื้อพระราชทานของประเทศไทยค่ะ ชุดแต่งกายประจำชาติประเทศอินโดนีเซีย เรียกว่าชุดเคบายาค่ะ เป็นชุดประจำชาตินะคะของประเทศอินโดนีเซียค่ะ สำหรับผู้หญิงผู้ชายนะคะ มักจะสวมใส่เสื้อแบบบาติกนะคะ ผู้ชายจะนุ่งกางเกงขายาวหรือว่าสรงค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะ จะนิยมนุ่งผ้าถุงนะคะ ที่เป็นลวดลาย เป็นแบบผ้าบาติกสีสันสวยงามค่ะ ชุดแต่งกายประจำชาติประเทศพม่านะคะ หรือว่าเมียนมานะคะ เรียกว่าลองยีค่ะ ผู้ชายนะคะ จะนิยมสวมใส่เสื้อตัวสั้นนะคะ แขนยาวนะคะ นุ่งสรงลายเล็กๆ มีผ้าพันศีรษะที่เรียกว่ากองบองค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะจะสวมเสื้อคอกลมสูงนะคะ มีผ้าพันอกด้านในนะคะ และใส่ผ้าคลุมไหล่ทับนะคะ นุ่งสรงยาวคลุมข้อเท้านะคะ ซึ่งผ้านั้นจะเป็นผ้าซิ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นผ้าปักดิ้นค่ะ ชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศมาเลเซียนะคะ สำหรับชุดของผู้ชายจะเรียกว่าบาจูมาลายูค่ะ ผู้ชายนะจะสวมใส่เสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวค่ะ และบางคนอาจจะสวมหมวกนะคะ หรือว่าใช้ผ้าโพกศีรษะบางครั้งมีผ้าพันรอบเอวค่ะ สำหรับชุดของผู้หญิงจะเรียกว่าบาจูกูรุงค่ะ โดยผู้หญิงนะคะ จะสวมเสื้อคลุมแขนยาวถึงข้อมือค่ะ จะสวมสวมกระโปรงยาวนะคะ หรือว่าสรงบาเต๊ะสีสดมีลวดลายดอกบัวงามนะคะ ชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศกัมพูชานะคะ เรียกว่าซัมปอตค่ะ เป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติของประเทศกัมพูชานะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะ ผ้านุ่งนั้นจะมีความคล้ายคลึงกับประเทศลาวและประเทศไทยค่ะ ส่วนผู้ชายนะคะจะใส่เสื้อคอปิดค่ะ พร้อมทั้งสวมกางเกงขายาวหรือว่าโจงกระเบนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศอาเซียนไปแล้ว แต่ละประเทศก็มีเอกลักษณ์ของชุดแต่งกายที่แตกต่างกันออกไปเลยนะคะ และสวยงามทุกประเทศเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย